พุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเพิ่นมาสอนจิตสอนใจนี่ล่ะ น้อมเอาคุณของพระพุทธเจ้ามาสู่จิตสู่ใจ เพราะฉะนั้นพระเจ้าให้บริกรรมพุทโธพุทโธ ระลึกไปจนกว่าว่า ถ้าจิตมันสงบพุทโธสิหาย เมื่อพุทโธหาย มันก็สิยังเหลือตั้งแต่ดวงรู้คือจิตใจเฮานี่ ตั้งมั่นเป็นสมาธินะ นี่ของจริงอยู่ในใจนี่ บาดนี้การทำความเข้าใจอีกอย่างหนึ่ง ร่างกายนี่มันบ่เป็นตนของตนแท้เด้อนี่ ร่างกายตนตัวนี้ มันเป็นก้อนธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ไฟ ลม ต่างหาก ของพ่อของแม่พุ้น บ่แม่นของเฮา ธาตุน้ำเป็นของแม่ ธาตุดินเป็นของพ่อ เฮาใช้สมบัติของบิดามารดา แต่ว่าผู้ใช้เป็นเป็นบุญเป็นกุศล ผู้ใช้บ่เป็นเป็นบาปเป็นกรรม ใช้สมบัติของบิดามารดาอย่างเนี้ย ให้พากันทำความเข้าใจ แล้วก็ผู้ใดได้ล่วงเกินบิดามารดารีบไปขอขมาโทษเพิ่น หนักให้มันเป็นเบา ผู้ใดไปล่วงเกินนี่ละ กรรมมันสิตาม บ่ทันเด้ เตะไปถีบพ่อแม่นี่ มันตัดแข้งตัดขามันนี่ มันดลบันดาลเอง มันพวกตัดแข้งตัดขานี่ เบาหวานบ่ไหวนู่น ถ้าบ่มีกรรมมันบ่ได้ตัดออกขานี่ มันต้องมีกรรมของพ่อของแม่ต่างหาก หลวงปู่ว่า กรรมหนักเกี่ยวกับบิดามารดา เพิ่นจะให้รักษาเด้อ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ หมายถึงเพิ่นสิกราบแม่นี่ นะโมนี่คือแม่ โมนี่คือพ่อนี่ มารดานี่คือธาตุน้ำ น้ำดี น้ำเสลด น้ำหนอง น้ำเลือด น้ำเหื่อ น้ำก้อน น้ำลาย น้ำมูตร น้ำคอ น้ำมูตร นี่คือมารดา บิดาคือผมขนเล็บฟันหนัง เยื่อเอ็นกระดูก เยื่อกระดูก ตับปอด ไส้น้อย ไส้ใหญ่ ไหไหเก่า นี่คือบิดา นี่สอนลูกสอนหลาน เดี๋ยวนี้มันไปกันได้เรื่องพวกนักศึกษา มันไปฟังผีบ้าธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มันสอน มันเอาแบบฝรั่ง ฝรั่งว่า มันบ่เข้าใจเลย มันว่าพ่อแม่ไปอาศัยเกิดซื่อๆ ว่านั่นไปเลย มันบ่เข้าใจ บ่เข้าใจ จิตใจมันออกไปทางนอกเบิด ไปอยู่นำ โทรศัพท์ นำบลูทูธ นำข่าวนำเครื่อง นำนี่ก็ลิเกละครนี่ยังเป็นออกไปข้างนอก มันเบิดปีซีซั่น บ่เคยกำหนดเข้ามาหาของจริง บ่เข้ามาระลึกถึงพุทโธ เบิดปี ระลึกถึงพุทโธครั้งเดียวก็บ่ได้ มันบ่มีประโยชน์หยังล่ะ เลี้ยงดูปูเสื่อร่างกาย แทนสิเอาสมบัติ เอาของดีกับร่างกาย ไปไว้เลี้ยงดูปูเสื่อร่างกายฟรีๆ ซื่อๆ บ่ได้หยัง คันบ่รักษาปฏิบัติเอา นั่น เพราะฉะนั้นละ ให้ทำบุญแต่ของที่ดีที่สุดละในโลกคือจิตใจตนเอง ถ้ารักษาได้ ดีที่สุดในโลกคือจิตใจ ถ้ารักษาปฏิบัติ ปฏิบัติรักษา รักษาใจก็คือรักษาศีล รักษาศีลก็คือรักษาใจนะ รักษาศีลก็รักษาให้มันเป็นศีลนี่ละ และยังเราเป็นศีล ใจนี่เราเป็นศีล เมื่อใจเป็นศีล ใจก็จะเป็นธรรม เมื่อใจเป็นธรรมเนี่ยมันจะเกิดเมตตา บัดนี้มันจะคิดถึงพ่อถึงแม่ นี่นั่นน่ะ จิตใจมันจะอ่อน มันจะเกิดสลดสังเวช มันสิฮู้จักบุญจักคุณบัดนี้ มันสิฮู้จักบุญจักบาป ถ้าจิตสงบเข้าไปแล้วเนี่ย มันสิกลัวนะ กลัวต่อบาปต่อกรรม เพิ่นว่าธรรมคุ้มครองโลก ละอายต่อบาปต่อกรรม กลัวต่อบาปต่อกรรม หน่อยนึงนิดนึงก็บ่เฮ็ดบ่ลงเด้ ถ้าผู้เห็นคุณแล้ว เพิ่นว่าพุทโธ พุทโธ แปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานเนี่ย รู้แล้วบ่ปฏิบัติ ก็ซ้ำนอนหลับต่อไปอีกล่ะ รู้ซื่อๆ บ่ปฏิบัติ พุทโธแปลว่าผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เคยมาที่แรกไปก็มืดคือกันนั่นล่ะ มันอาศัยการยินได้ฟังหนึ่ง การคบค้าสมาคมหนึ่ง คบค้าสมาคม การยินได้ฟังบ่อยๆ มันจะเข้าใจ อันนี้ โอ้ย บางคนเกิดมาฮอดมื้อตายบ่เคยกราบเคยไหว้จักเทื่อ บ่เคยเข้าวัดเข้าวา แต่ว่าการปฏิบัติพระมันก็บ่แม่นอยู่นำผ้าเหลืองกับหัวโล้นเด้ บ่ได้เกี่ยวกับผ้าเหลือง ผ้าดำ ผ้าแดง ผ้าหยัง บ่ได้เกี่ยวกัน จิตใจผู้เป็นพระ โยมเฮาฮู้ได้ จิตใจโยมก็ทำให้เป็นพระได้ พระโสดา พระสกิทาคา พระอนาคา พระอรหันต์ พระพุทธเจ้านี่ พระห้าองค์นั่น ญาติโยมเป็นพระได้จึงเห็นว่านางวิสาขามันก็เป็นพระ นางกุณฑลเกสีมันก็เป็นพระ นางปฏาจารามันก็เป็นพระคือกันเด้ นางกุณฑลเกสีได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์หมดเด้ยังบ่ทันได้บวช เนี่ย สิไปประมาทกับฆราวาสก็ประมาท นิสัยบุญกุศลก็สร้างมาแต่อดีตชาติมันเฮาบ่ฮู้คือกัน เราเกิดมาหลายชาติ เนี่ย โดยส่วนมากมันมองข้ามตนเอง ดูถูกตนเองว่าเฮานี่บุญน้อยวาสนาน้อยเป็นฆราวาสมันบ่ดีน้อยแล้ว ธรรมที่พระพุทธเจ้าฮู้ พระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าทั้งหลายพระที่ พระสงฆ์ทั้งหลายที่เป็นฮู้ประโยคแรกธรรมอันเดียวกัน ธรรมอันเดียวกันคือหยังเมื่อกี้คือทุกข์ เฮาก็ทุกข์กันแม่นบ่ ร่างกายมันเจ็บปวดแล้วคือกันอันเดียวกัน ร่างกายพระก็เจ็บปวดอยู่แล้วคือกัน เมื่อเพิ่นฮู้แล้วเพิ่นปล่อยวางซื่อๆเพิ่นบ่ต้องไปยึดทุกข์เท่านั้นละ เพิ่นเมื่อมันปวดเพิ่นก็บ่ไปยึดปวด เมื่อมันร้อนเพิ่นก็บ่ไปยึดร้อนนั่นน่ะมันแยกออกได้ จิตใจบ่ได้เดือดร้อน แต่ว่าร่างกายมีอยู่มันต้องปวดนั่นละเมื่อมันไปโดนของแข็งมันก็ปวดแขนหักขาหักมันปวดทั้งนั้นล่ะแต่ว่าขาเขาบ่ได้ปวดเด้อแขนเขาก็บ่ได้ปวด มันปวดผู้เขาไปรับรองผู้ไปรับผิดชอบ นั่น สรุปแล้วเมื่อเขาไปถึงความจริงมันก็บ่มีหยังมันจะล่มๆอยู่แล้วซื่อๆดอกปวดก็บ่มีตนมีตัวเจ็บก็บ่มีตนมีตัวร้อนก็บ่มีตนมีตัวเย็นก็บ่มีตนมีตัวเกิดแล้วมันดับพวกนี้ แม่นเบิด แต่ทั้งเบิดที่เกิดเรื่องราวมันบ่มีตนทั้งเบิด นั่น ตนของตนคือจิตใจจิตใจ ดวงรู้ดวงรู้ก็บ่ดวงรู้นี่เอาจิตใจก็บ่เป็นตนเป็นตัวคือกันเด้นี่ มันเป็นนามธรรมนั่น ส่วนที่น้ำเป็นก้อนนี่อันนี้ก้อนธาตุทั้งหากันนี่ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมบวกเป็นก้อนอยู่นี่เด้ แล้วเขาเมื่อเขาไปถึงความจริงเบิดโลกนี่มันเขามันเป็นของไผ เบิดโลกนี่ผู้ว่ามันบ่หลายไปไหนเด้อมันมีของสี่อย่างเท่ามีดินมีน้ำมีไฟมีลมมีเท่านี้ นอกนั้นสมมุติเรียกไป ใส่ในโลกนี่ซื่อๆดอกบ่มีหยัง พากันสร้างโลกนี่สร้างบ่ได้หยัง ผลได้รับมากก็ได้ความเจ็บความปวดมาได้ความทุกข์มารับผิดชอบมัน นะที่ได้ยัง เมื่อตายต่างคนต่างตายต่างคนต่างไปคือกันมากมาเกิดมาคนละเทื่อเลยบ่ได้ ควรกันมาปลูกเอามาเกิดบ่ได้ชวนกันมาเกิดนี่ มาของไผของมันแล้ว มาถือเอาไว้ มาสมมุติตั้งไว้ว่าลูก ว่าพ่อว่าแม่เจ้าเห็นพ่อเจ้าแม่เห็นลูกหรอกถามมันจีกันเห็นบ่ อย่างเขาตายไปพวกมาเกิดไปไว้นี่ก็มีอยู่ อย่างพินโย แฟนของคุณนุ่มนวล เกิด ตายไป มันไม่ได้ผู้ปีได้มันก็กลับมาเกิดก็คือว่า นิสัยคือเอานี่นะเห็นบอก เอาไปว่านั่นเขามันก็ลืมได้สัญญาพวกนั้นก็เลยนั่น มันไปบ่ว่าที่ไหนหรอกมันวนกันนี่ดีลูกไปเอาละ
สาธุ
มาถึงนี่
ได้หรอปู่
นี่อย่างเนี้ย